อุ้ยอุ้ย อ่า อะไรโยมถามอะไร อ่า
อ่า สรุปว่าอ่าทดสอบสรุปว่าเราต้องทำสมาธิให้มีพลังก่อน พอมีพลังแล้วเรามาต่อยอดวิปัสสนา อย่าเพิ่งข้ามไปวิปัสสนาเลยเดี๋ยวมันจะเป็นวิปัสสนาตกน้ำอ่า มันจะหลงตัวเองมันจะเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้คุณโยมแล้วก็ถ้ามีความทุกข์มากๆมีปัญหาที่แก้ไม่ตกก็ให้เอากฎธรรมชาติสี่อย่างนี้มาเป็นตัวตั้งอ่า แล้วก็ถล่มด้วยวิปัสสนาเนี่ย ถล่มด้วยกฎธรรมชาติทั้งสี่เนี่ยอกหักมาใช่ไหม บางคนนะอาจสมมติอกหักมาใช่ไหมเอา ลองเอากฎของ อันเนี้ยความเปลี่ยนแปลงเลยสิอ่ากฎที่ว่าด้วยความเปลี่ยนแปลงมา โอ้คนเราไม่จากดีก็จากตายไม่จากร้าย ใช่ไหมนี่เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันอันนี้คือเอามาถล่มมันบ่อยๆบางครั้งอาจจะแก้ไม่หายเพราะว่าเราเพิ่งมาฝึกยังไม่มีพลังสติมากพอ นะมันจะมันจะแก้ปัญหาได้ไวมากคุณโยมในกับกฎธรรมชาติทั้งสี่อย่างนี้เหมือนพระอาจารย์บอกว่าก้านธูปน่ะมันร้อยก้านเราเราหักไม่ได้แต่เราค่อยให้หักทีละเปาะหักทีละเปาะหักทีละเปาะเอา โอเคเนาะ คุณโยมพอพอเข้าใจเนาะ อ่าคือสรุปให้ให้เราสะสมพลังสมาธิแล้วมาต่อยอดกฎธรรมชาติทั้งสี่คือวิปัสสนาตรงนี้ อ่า มีท่านไหนจะจะถามอะไรอีกไหม มีไหมคุณโยม กลัวกลัวโยมหลับก่อนกลัวจะกินเวลาไปเยอะ <laughs> ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีกรรมเนาะ
ครับ
จะได้พอ
นิมนต์ท่านมาไปนั่งตรงนั้น นั่งรับเพื่อนเลย อ่าวันนี้ การสุดท้ายโยม อาโยมอยู่ตรงนั้นเชิญผู้แทน ใครก็ได้โยม วันก่อนโยมพระกรนะ หรือโยมพระกรอีกเชิญนะ สองสามท่านก็ได้มาอาเชิญน้องลูกกับน้องข้าวทิพย์ ศิษย์นาคประสิทธิ์ ผู้แทนจากโรงเรียนนาคประสิทธิ์ สาธุโยมปนมือสาธุผู้อันนี้อีกชุดหนึ่งลูก ผ่านผ่านโยมโยมพระกรเรา จับด้วยกันลูก สาธุ ต่อไปคณะผู้แทน
อ่าสาธุโมทนา
สา ธุ ท่านมหาอนุโมทนาสักหน่อย เป็นคำรบสุดท้าย
เดี๋ยวรับพรนะ พรมาจากภาษาบาลี มาจากคำว่าวระแปลว่าประเสริฐหรือแปลว่าดีนะ ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็ต้องขึ้นอยู่กับ การฝึกฝนปฏิบัติของพวกเราด้วยนะ ถ้าเราปฏิบัติ ได้ดีพรก็จะไปสนับสนุนส่งเสริมให้เรานั้นเจอแต่สิ่งที่ดี นะ ยิ่งตอนนี้ผ่านสงกรานต์มาด้วยสงกรานต์ก็แปลว่าเคลื่อน เคลื่อนย้ายหมายถึงให้เราเคลื่อนย้ายจากสิ่งไม่ดีนั้นไปสู่สิ่งที่ดีๆกลั่นบุญให้ใสกลั่นใจให้เป็นกุศล <coughs> ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา ขอเทพเทวาจงรักษาท่านอุดมร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสมปรารถนาพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะสริโภคานะมาสโยมหาโภควโห จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สา ธุเราได้รับฟังธรรมะบรรยายจากท่านพระอาจารย์มหาเด่นศักดิ์ สุขุมาโลเป็นที่ ประทับใจ ก็วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ในความเมตตาที่ท่านมาเยี่ยมเยียนวัดบางช้างเหนือท่านเคยมาอบรมที่ โรงเรียนนาคประสิทธิ์อยู่เมื่อก่อนโควิด เคยมาเป็นวิทยากร นะ นาคประสิทธิ์มีวิทยากรเยอะอยู่ ตั้งแต่ยุคอาตมาปีสี่ สี่สามสี่สี่หลวงพ่อสงัดเสียไปใหม่ๆยุคของมจรยุคของมมร หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปหลายช่วงหลายท่านตั้งแต่อาตมาหนุ่มๆจนแก่แล้ว <laughs> อ่ะก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์มหาครับขอ อนุโมทนา อันนี้เอาไป อ่ะ